ตอนนี้เราเข้าสู่วิกฤตของโลก global crisis ภายในประเทศเราก็กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางด้านการเมืองใช่ไหมครับไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่หรือว่าจะไปเมื่อใดในขณะที่เศรษฐกิจก็แย่มากๆปัญหาต่างๆทั้งหลายตอนนี้ถาถม เข้ามานะครับรวมทั้งปัญหาที่เราเผชิญกันอยู่ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณ ชายแดนจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของสองฝ่ายนะครับแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแนววิกฤต หรือว่า Arc of Crisis ที่โอบล้อมผืนแผ่นดินที่มหาอำนาจกำลังช่วงชิงกันอยู่ก็คือหัวใจตอนกลางของยูเรเซียเพราะว่าผู้ใดก็ตามที่ครอบครองดินแดนยูเรเซียผู้นั้น จะครองโลกนี่คือดินแดนยูเรเซียที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกเพราะฉะนั้นดินแดนนี้ในเมื่อเป็นดินแดนที่ถือว่าเป็นใจกลาง heartland ของโลกเพราะผู้ใดก็ตามที่ครอบครองดินแดนนั้น ผู้นั้นก็จะครอบครองโลกจักรวรรดิเก่ากับจักรวรรดิใหม่ต้องการที่จะมีอิทธิพลเหนือ ดินแดนนี้ด้วยเหตุนี้เองจึงต้องสร้างวิกฤตรายล้อม กล่องดวงใจเพราะฉะนั้นเองแนว รอบๆเนี่ย จะเกิดวิกฤตตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเองอย่างที่ตามหัวข้อเรื่องของผมความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็อยู่ในแนวอาร์คแนววิกฤต ของโลกอันนี้ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจดีๆแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะเดินเกมให้ถูกต้องมิฉะนั้นเองเราจะตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจอาจจะ ผิดพลาดได้ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาก็มีอะไรมากกว่าคาสิโนกับบ่อน้ำมันใต้อ่าวไทยอย่าลืมเพราะว่ามหาอำนาจต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในภูมิภาคนี้ซึ่งเป็นแนวโค้ง Arc of Crisis เพื่อที่จะสกัดจีนกับรัสเซียกับกลุ่มประเทศพัฒนาที่กำลังร่วมมือกันที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเขตยูเรเซียความขัดแย้งหรือว่าปัญหาความไม่มั่นคง3จังหวัดภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Arc of Crisis เป็นเรื่องของต่างชาติที่เข้ามาล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับ คนท้องถิ่นเลยคนท้องถิ่นไม่ได้มีแนวความคิดแบบนี้นะครับมาจากต่างชาติที่ต้องการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศไทยสังเกตดูว่าแล้วทำไมโปรตุเกสสเปนฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีเนเธอร์แลนด์กลุ่มประเทศพวกนี้ทำไมเขาอยู่กันในสงบสุขไม่เห็นมีอะไรรบเลยแต่ทำไมเอเชียบ้านเรามีปัญหาทำไมตะวันออกกลางเนี่ยรบราฆ่าฟันกันมีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาอะไรต่างๆทั้งหลายรบกันตลอดแต่ทำไมบ้านเขา สงบสุขอเมริกาเหนือสงบสุขทำไมลาตินอเมริกาสงบสุขเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน Arc of Crisis นี่คือเส้นทางสายไหมใหม่ที่จะพลิกโลกของจีนซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ประกาศแล้วว่าจะสกัดโครงการนี้ไม่ให้เกิดโครงการนี้จะเกิดได้ต่อเมื่อมีความมั่นคงในพื้นที่ทุกส่วนของโลกนี่คือ โครงการของจีน ซึ่ง เราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ารัสเซียยึดยูเครน มีการปะทะกับนาโต้ในยุโรป อิสราเอลกับอิหร่านกลับมาทำสงครามอาร์มาเกดดอนกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าจีนบุกไต้หวันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้สำหรับผมนะครับว่าสงครามใหญ่ระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจจะเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าหากว่ามันเลี่ยงไม่ได้จะต้องมีการปะทะกัน ดินแดนที่เคยเป็นของไทยก็จะกลับมาเป็นของไทยเหมือนเดิมครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมองการไกลนะครับ มองว่าในอนาคตนี่จะเกิดเห็นไหมระเบิดในไหนอินโดแปซิฟิก นี่ในหลวงบอกว่าจะมีสงครามในอินโดแปซิฟิกแล้วประเทศไทยจะ รอดพ้นปลอดภัยเมื่อคนไทยมีความสามัคคี ความสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยขอบคุณครับ